มังคีดี luffy I'm come back ฉันมาช่วยนายแล้ว น้องชายที่รักเคนคี พี่เคน รับไปซะหมัดเพลิงมังกร ฮิเคนแป้งครับ สุ่มรหัสปลักได้ไหมครับสำหรับซาโบ EX ได้ครับได้ครับสำหรับน้องๆ พี่จัดให้เสมอ นี่เป็นไง boost 202 ปกติ boost 40เนี่ย อันนั้นมันเบอร์ลงเกิบเนาะไปเราไปกันเลย แล้วเรายิ้มแบบนามิเป็นไง
สวย สวยมาก สวยมากที่สุด
แต่จริงๆ รหัสค่อยนะมันมี 5,000 เพชรเดแต่ว่าในนี้ login ในคอมไง เราลองแสดงกล้ามดากเล่นเวอร์ชันคอมสุ่มในเวอร์ชันคอมเผื่อจะไม่เกลือ มี 99 เพชรไปเอ้า ตู้ฟรีไม่ใช่กดปุ๊บออกปั๊บได้นี่คุซันนั่น ได้คู่ถังมาแทน นี่เลยครับกับซาโบนี่ทรงผมเดียวกันเลยนี่
แม่สวยไหมจ๊ะเหมือนลิซ่าไหมเหมือนลิซ่าไหมจ๊ะ
ขอบคุณฉลองครบรอบ 6 ปี กาชาตั๋วซุปเปอร์ระดับตำนานชุดที่ 3 มาแดกตังคุณแล้ว เฮ้ ซุมเจ้าขอระบายหน่อยวะตอนแรกค่อยคิดว่าหนวดดำจะมาเอ็ดเวิร์ดชีสเห็นเขาเมาส์มอยมา แล้วโบมาทำไมเรา คือคุซันนี่ลูกน้องโจรสลัดของหนวดดำมันต้องเป็นหนวดดำ แล้วตัวต่อไปมันต้องหนวดดำ แล้วตัวที่มาคือ โอ้บักบ้วงมาเท็ดยังสแต็กอัตราการออกดูสแต็กกล้ามด่างดูมันไหลมาเลยจักรพรรดิเพลิงซาโบ 0.2 เพิ่นว่า ตัวอื่น 0.9 หลอกตังกูอีกแล้วดินี่ซาโบเพิ่นว่าซาโบที่มันเป็นปลานั่นบอก นั่นมันซาบะมาครับ EX สายวิ่งครับผม หน้าตามันไม่น่าเป็น EX ได้เลยนะ แต่เป็นบูธโจมตีดูเป็นคนดีอ่ะ ไม่น่าเป็นมาเป็น EX เลยอ่ะ กูนึกว่าอะไรนะ จอมโจรคิดบอก
อย่าดูถูกจอมโจรคิดนักสิครับ
แต่กูติดใจเนี่ย เรากดกันก่อนครับหนึ่งไม่อยากกดเลยอ่ะ กลัวรับไม่ได้ความจริง เฮ้ย มันมากับพระเอกหนังนั่นน่ะ ในบักขาวนี่ชื่ออะไร <laughs> ลืมแล้ว จินเบเฮ้ยแต่ว่าเขามากับภูทองและจินเบเร่ ปากธงไป ไม่มีธงทองเลยอ่ะ ข้ามเลยดีกว่าแบบนี้เสียเวลาทำมาหากินเฮ้ย เมื่อกี้เห็นแบบๆโอ้มากับหน้ากากแอคชั่นเนาะ ให้เราต่อเนื่องแบบเกมไวดีกว่า มากับทองเพชรพลอย ปักเข้าไปธงแดงเดี๋ยวจะเป็นรูปเกิบเด้อเจ้า ถ้าจะเป็นซาโบจะเป็นรูปเกิบเนาะ เจ้าก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็ข้ามไปเลยปะล่ะ กัปตันคิดจะแดกกูเหรอ
ไม่ได้แดกผมหรอก
มากับบู และผมทองปัดเป๋ เก็บไว้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ เราข้ามเลยดีกว่า รูปมือและกดจุ่มเข้าไปจิ้มเข้าไป คาบาจิแต่ว่าโบแน่เร่อเพราะว่าถ้าหัวเขียวมาสักพักเนี่ยหัวทองมาเรื่องนี้ เฮ้ยเคยสังเกตบ่นิ้ว luffy เป็นไรเนี่ยเพิ่งมองเนี่ยเป็นไรอ่ะเป็นด็อกด็อก นิ้วเป็นเหมือนแบบไม่ได้จับจริงอ่ะจับอย่างเงี้ย นี่ไม่ได้เลยหลอกกันนี่หว่าฮัชช่า เป็นไงเจนนี่ชิวเฮาอีกแล้วทีเนี้ย มากดต่อเลยไม่รอแล้วนะ ปึ้งเราได้กันมาเป็นนี่ไงงูเขียวหางไหม มากับบุ๊กอีกแล้วอุ้ยแต่บุ๊กรอบนี้เขามา เราดึงแบบ luffy ก่อนฮิต ฮิต ปึ้ง หาโกงเฮ้ยไม่มีธงทองเลยว่ะโคตรลำบากอะเด้ จัดมาครับนี่ใครนี่ปึ้งกูข้ามไปดิ โอ้โห ใครวะเนี่ย5 ดาวไปเลยแล้วเราทำเป็นแบบร้องไห้ไหมนี่ร้องไห้ ไม่ได้ เฮ้ยมันไม่มีทองเลยอ่ะเพื่อน โอ้โหขี้ก้างมาเลยร่างขี้ก้างมาเลยไปต่อเลยดีปะล่ะ
お手並み拝見ね。
นี่ไง พันรักแมวเนี่ย โอ้ยบักเขียวนี่แล้วบอกหมดไปครึ่งหนึ่งเล่นไปเล่นมาหมดไป6 ใบแล้วนี่ โอ้ มาคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจเป็นไงล่ะ เฮ้ยแต่สีแดงไหลเด้อเพื่อนโหมา4 ตัวแต่เป็นนี่มาเลยพุงพลุย พลุยมาเลยเอเนรูไม่เห็นหน้าวะมันขาวไปหมดแล้วเลย มากับนี่แฮกิตเหมือนเดิมแฮกิตเวอร์ชัน2 ultra rare มากับนามิ แต่บักนี้นี่เหมือนนี่เลยเนาะหน้ากากอินซีเลยเนาะไม่ใช่อินซีแดงบ่ ปึ้ง เรามาแนวป่วย นี่ไง รับไปเลยตัวอะไรไม่รู้ดูยังไม่ถึงโอ้โหบัตรแดงหรือบัตรอะไรวะเนี่ยบัตรแดงหรือบัตรซบ นี่บักปอบนี่มาบ่อยมากเลยอะแฮกริดนั้นวูโน่เหลาทองนี่
ทนได้แค่ไหน ไหวแค่ไหน
เราต้องรอมัน skill 3เว้ยแล้วเรากดปึ้งนี่แหละจังหวะทีเผลอแต่เข้ามากับภูทองนะ ทองหลางด้วยนี่โอ้โห ดำเมี่ยมมาทั้งแถบจัดแปรปัดเป๋โดนเทได้ไงปึ้งได้พ่อใหญ่ทักษิณมานั่นแหละให้เราลองไปแบบตรง skill 2ดีกว่าตรงขึ้นมาเลข2กดทีเผลอไปติ ยังโอมปะล่ะ <laughs> ใช่เลยเนี่ย สูตร2แล้วมันบอเราสูตร1 skill 1ปึ้งปั้งไป โอ้โหจินเบ แต่รอบนี้จินเบเขา ทอง3ป๋องซาวคือ ฮึ
เธอลงไปรักเธอคงทำฉันเดือดร้อน เด็ดมา
จัดมัดมาใส่หน่วยตามึงตู้มรับไป คิสไซเลนเซอร์ เจ้าของเกมมาดูอีนี่มันโดนอีกแล้ว เฮ้ยหรือว่า
ใช่ไหม
ใส่หมวกใส่หมวกโอ้ไม่ใช่หมวกด้วยผมหงอนไก่ชื่ออะไรเนี่ยจอมสับพงกเคียวชิโร่
真面目に戦わなきゃならねえじゃねえか。
โอ้ยและเหลือ1ครั้งสุดท้ายในตำนาน เกลือในตำนานชุดที่3มากับแฟรงกี้ เฮ้ยเป็นปีได้หรือนี่และ เป็นรูปหมัดอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง
俺はお前を仕留めておく必要がある。
รับไปหูดทองคำครับ กับคิกเกียมเหล็กเขียวเดรกแต่ซาโบไม่มาบอกหมัดมาก่อนแล้วกันรับไปเลยลิงกระลิงกระลิงลิงกระลิงกระลิงหน้ากากถ้วยทองครับผมอีก2ใบท้วนไม่ออกเลยเอาเหลืออีก2ครั้งว่ะอันนี้คือตั๋วการันตีแล้วนะการันตีบอกไปเลย 100% มึงได้แน่ๆแหละถ้าการันตีจะไม่ได้กูจะตีหน้ามึงแทนทำไมมัน2ครั้งการันตี2ครั้งอะ ที่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
รออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นธงทองเป็นธงเหลือง เป็นธงนี่หมัดเกงกิ อ้าวทุกคนอาจจะงงทำไมตัวแรกของพี่แป้งถึงเวล70บอกก็ค่อยแอบสุ่มก่อนแล้วนั่นเด้บอกงั้นบอกอารมณ์ดีแบบนี้หรอกไม่อยากจะขิง75เพชรเราออกรูปมา สุ่มในมือถือก่อนแล้วก็มาจกตาเจ้าในนี้จะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะมาว่าไม่จริงอีก200เศษนี่เห็นบ่นี่200เศษแล้วนี่เห็นบ่อุ้ยพี่แป้งขี้ตั๋วผมบ่ครับผมดิสไลค์ก่อนอุ้ยใจเย็นๆพ่อหนุ่มคนเราก็ต้องมีซิกแซกกันบ้างระยะเศษ200พอ200แล้วก็อีก800นี่ไง5ดาวพอไปสำหรับเองนะไอ้หนุ่ม นี่ไงยอดรวมในอุปกรณ์เครื่องในมือถือค่อย 5,000 เด้อยอดรวมใน Steam 109แล้วเรารับทั้งหมดเลยจะได้เท่าไหร่ จัดไป700บวก600ไปเท่าไหร่เราจัดต่อเลยซาโบอีกสัก50ครั้งไปแท้ กับการใช้เพชรและมากับบุ๊กแบบนี้ กับกล่องไม้ ธงทอง ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นภูทองนี่ไง เราสับมาเลยได้หมัดมาหนึ่ง เป็นไง โอ้โล หงิกหงอยกับคาบูริเนาะเราให้งบเท่านี้แหละ เรายังไงก็ได้อยู่แล้วหนึ่ง นี่แหละ ไม่ออกอย่าว่ากัน อุ้ยใครวะน่ะได้เอสหมัดอัคคีเพลิงมาหนึ่ง หลับตากด เรากดต่อปึ้ง ชึก โห ดำ3รอบแล้วเนี่ยบักแล้วออกก่อน เกือบเปรี้ยงเขาให้สามเหลี่ยมเบอร์บิวด้า เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้ว
คำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้ว
เฮ้ย แล้วไม่ได้เล่นๆนะเว้ยเป็นคนจริงจังจอมแก่นนะตะเอ๋ย ยืด
ヘマはない。成功か。
หมอ กูยอมแล้ว กูยอมมึงแล้วหมอ
ใช้เพชรนะครับน้องๆเราได้ใช้ทองหรือบัตรแดง ถ้าต่อไป หดเลยเฮ้ยตัวนี้เหมือนค่อยแรงนาน ละโมบละโมบนี่โลภมาก เพชรเหลืออย่างนี้ก็ขออีกสักตัวว่าซาโบโฮโร ทองอยู่นะเนี่ย เรากดข้ามปึ๊ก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 เปรี้ยงเขาให้ เต็มหน้าต่างไปเลย ก็ต้องไปต่อสิเพราะหนุ่มคิ้วหลุด ข้ามเลยเสียเวลากูอึกครั้งสุดท้ายแล้วบันไดเลื่อนขอหน่อยว่าจัดไปอัปเกรดตัวเองเป็นลิฟต์ปะ โห กำลังจะชมแล้วเชียวหูส้งสีทองอยู่แล้วสิ นี่ ยืดไปกับกี่เพ้าและกางเกงช้างของเขา <laughs> ข้างบนกี่เพ้าข้างล่างกางเกงช้าง กำลังจะแอค โอ้เก็บแขนแทบไม่ทัน โอ้กูบิดขี้เกียจดีกว่าทีเนี้ยจังหวะเนี้ยบิดขี้เกียจนะ จัดไป700เหลือ3ถ้วน ไปแต่ ป้าบยัดเศษกันให้แล้วเซา600ก็ จุกในอกหายใจไม่ทั่วเลยเนี่ย ซาโบ6ดาวก็จัดกันไปจุกๆงงกับ skill เนี้ย skill อะไรอ่ะ skill นี้สามารถใช้ได้เฉพาะกำลังชิงสมบัติเพิ่นว่าเมื่อใช้จักรพรรดิเพลิงสวนกลับจะหยุดชิงสมบัติแล้ว skill 2จะเปลี่ยนกลับเป็นจักรพรรดิเพลิงหมัดเดียว ดึงธงอยู่จากหมัดสองหมัด พอดึงเสร็จปุ๊บแล้วเรากด skill เป็นหมัดเดียวเนี่ยเราสรุปให้ฟังตามนั้นแหละจะทำแบบนี้เป็นบอให้ทำเป็นเด้แต่ข้างนี้เขาทำมาได้อันนี้ไงได้อยู่มันเป็นบอกดไลค์หรือยังครับ
奪うつもりなら
น้องๆ โหฝั่งนั้น
本気で来い。
เหินขึ้นไปโฉบกันเลยนี่จัดไป นี่ไงแทงก็แทงเธอบ่า อุ้ย5ธงแล้วเนี่ยจบไวไปหรือเปล่า เดี๋ยวรอเราบินดีกว่า รอเราบินบรรลือฤทธิ์ดีกว่า นี่ไง พริ้ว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 นี่ finish ก็ the winner ก็ the MVP ฝั่งนั้นเข้ามากับแค่วซวกเนาะ ฟิน ฟิน ตายเป็นหมู่คณะ เรียกได้ว่าเหลือเองคนเดียวก็จัดเก็บไปให้มันเรียบจ้อย เฮ้ย อย่ามาเอาหน้านะว่าตีไงทุ่มทุนไป ตรงนั้นมีสงครามปราสาท นี่ไง จัดหน้าสั่นไปสองคนสองท่านมาจบกันตรงนี้เถอะ สไลด์หนอนเข้าไปในป้อมของเรา ปึ้งแป้งสามป๋องก็ MVP อีกแล้วสินะ ถ้าสุมเจ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ค่อยด้วยเนาะ แล้วถ้าใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ เดี๋ยวซอจีนจะมาเจอกันคลิปหน้า ขี้เคน เดี๋ยว จัดนิ้วก่อน ชิง นี่ไงเคาน์เตอร์ นี่ไงมันเคาน์เตอร์ นี่ไงบิด เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ นี่ไง บินสวนไปไง บินสวนไปไง นี่ไงโห เฮ้ย โอ้โห ดอกเดียวตายเป็นหมู่คณะ มันโกงเกิน
大丈夫。もう片付いた。
ว่าคุซันโกงแล้วว่ะแต่ดึงธงเคาน์เตอร์ได้เลยอ่ะ ถึงเขาจะเป็นแบบผ้าขี้ริ้วห่อขี้แต่เขาก็โกงมากเด้อ